สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับเป็นปออีกแล้วนะคะ ในช่องซัมบายดีมีเฮงนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเป็นปอก็อยู่ที่ น้ำพุโซดาบ้านห้วยกระเจานะคะ นะคะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นบ่อแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะ ทำการคัดกรองโควิดก่อนนะคะ แล้วเราจะเข้าไปกรอกน้ำด้านในกันนะคะ คนเยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนดูนะคะ รถจอดไปเป็นกิโลเลยนะคะของฝั่งนี้ ข้างหน้าก็ไกลมากเลยนะคะที่จอดรถ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ค่ะตอนนี้ปอก็กำลังเข้าแถวนะคะที่จะ ทำการคัดกรองนะคะโควิดก่อนที่เราจะได้เข้าไปบรรจุ ภัณฑ์น้ำใส่ขวดนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้น้ำพุอันอันนี้จะเตี้ยกว่านะคะ เดี๋ยวจะมีอีกอันนึงนะคะที่ว่า ขึ้นสูงแต่อยู่ด้านในนะคะ เดี๋ยวเราผ่านจุดคัดกรองไปแล้วเดี๋ยวเราจะได้เข้าไปด้านในกันนะคะ คนเยอะมากๆเลยนะคะเนี่ย
ดวงดีเลยเนาะ ไอ้ที่กลาง
ใช่ค่ะ ดูนะคะ น้ำขึ้นมาลักษณะมีฟองนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้นะคะ เป็นเหมือนฟองเห็นไหมคะ อาจจะไม่ชัดนิดนึงนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ผ่านจุดคัดกรองนะคะ เราไม่สามารถเข้าไปมองเห็นด้านในได้ ปอจ้ะ
เอาบัตรประชาชนของจ่าไม่มี
ไม่เดียวมา แต่หนู จะจำไอ้นี่ได้ เลข ไม่ได้เอามาบัตรประชาชนคงจะได้มาปะ
เอ๊ะไม่ไหวไปขี่
เออจะจำไอ้นี่ได้เลยนะ ความจำจะดี นะคะ เดี๋ยวผ่านจุดคัดกรองแล้ว เดี๋ยวคุณปอจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ตอนนี้ขอเวลา ในการเข้าจุดคัดกรองแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าสู่การคัดกรองโควิดแล้วนะคะ เดี๋ยวทางนี้เขาจะ มีการ แจกแก้ว
แม่ไปได้
และตอนนี้นะคะ เราจะผ่านจุดคัดกรองนะคะ เพื่อที่เราจะได้เข้าไปชิม น้ำแร่โซดากันนะคะ แต่เห็นประกาศออกโทรทัศน์ว่าวันนี้
คนมันเยอะแยะ
จะมีการแจกขวดน้ำแร่นะคะ เพื่อให้กรอกนะคะ แต่ไม่ทราบว่าเขาให้ไปรับตรงไหนกันนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ ลองดูกันนะคะ
ไม่ได้
ก็ใกล้ถึงคิวเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะถามพี่ๆ เจ้าหน้าที่กันนะคะ ว่าวันนี้เขามีแจกขวด แบบไหนนะคะจริงหรือไม่
มันไม่ต้อง
ค่ะตอนนี้เรามาถึงจุดคัดกรองแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราลอง มาสอบถามพี่ๆกันนะคะว่าทำไงกันได้บ้างนะคะ อันนี้นะคะเราจะมีการคัดกรองนะคะ
มีเบอร์
แล้วก็แก้วค่ะ เบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่ง ค่ะ เจ็ดศูนย์สี่ ค่ะ หกศูนย์สี่เจ็ด
หกสี่
หกศูนย์สี่เจ็ด
ศูนย์สี่
ค่ะเดี๋ยวพี่ๆเขาจะแจกแก้วนะคะ เพื่อให้เราได้ไปชิมกันนะคะ พี่คะน้ำจากจุดนี้นี่ชิม
ก่อนรอบทีเดียวเราคง
มาจากนู่นตรงๆเลยเหรอ
ได้เลยใช่ไหมคะ
หรือว่ามาอยู่มาอยู่ทำงานที่นี่
นะครับ
นะคะ
ค่ะค่ะแล้ววันนี้ที่เมื่อเช้ามีประกาศว่าจะแจกขวดน้ำเพื่อ
มาที่เมืองกาญนะครับ
ช่วงบ่ายค่ะเป็นน้ำที่กรองแล้ว
เอาบรรจุภัณฑ์
เดี๋ยวช่วงบ่ายแล้วเจ้าหน้าที่จะมาแจกเอง
แจกช่วงบ่ายใช่ไหมคะ อ๋อค่ะ ชื่อดวงกมลค่ะ
อันนี้เป็นน้ำสด จากบ่อเลย
ค่ะอันนี้
ไม่ต้องชิมเยอะ
ต้องใช้บัตรใช่ไหมครับ
ค่ะพี่ๆเขาแจ้งเลยว่าน้ำอันนี้ชิมสามารถชิมได้นะ
ค่ะ ถ้ามีบัตรก็จะสะดวกค่ะ เพราะพูดในแมสฟังไม่รู้เรื่อง
บัตรผมอยู่ที่รถ
คะ
ไม่เป็นไรค่ะ
แต่ไม่สามารถชิมเต็มสุริวงศ์ค่ะ
บอกชื่อก็ได้ นามสกุลได้ค่ะ
เต็มสุริวงศ์
เบอร์เดียวกันปะคะ
เบอร์เดียวกัน
ที่อยู่เดียวกัน
ที่อยู่เดียวกัน ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราได้แก้วมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า รสชาติของ น้ำพุโซดาจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะนู้นค่ะนู้นนะคะ เป็นน้ำพุที่สูงนะคะ อันนั้นเป็นอันที่ระดับพุ่งแรงมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันใกล้ๆนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะก็
เขาให้เข้าฝั่งนู้นใช่ไหม อ๋ออันนี้
อันนี้นะคะเป็นน้ำพุที่เขาอนุญาตให้เราเข้ามาชิมกันได้นะคะ แต่ว่าพี่เขาบอกว่าชิมได้แต่ชิมแต่พอน้อยแค่พอรู้รสนะคะ แต่น้ำที่จะเอามากรองแล้วสำเร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นช่วงบ่ายนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่มาทำการแจกบรรจุภัณฑ์นะคะ เดี๋ยวถ้าเรามีโอกาสได้เข้าไปข้างในยังไงเราจะขอถ่ายรูปบรรจุภัณฑ์ของพี่เจ้าหน้าที่กันนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ นี่น้ำแรงมากเลยนะคะ
กลิ่นสนิม
จะสังเกตว่าน้ำเป็นฟองมากเลยนะคะเพื่อนเห็นไหมคะ
เบา
ลักษณะน้ำเป็น
เบา
ลักษณะน้ำเป็นยังไงนะคะ เป็นเบาๆใช่ไหมคะ
เบา
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
เหมือนน้ำมะพร้าวอ่อน
เหมือนน้ำมะพร้าวอ่อน อ่ะแล้วแต่หลากหลายนะคะพี่คะพี่ชิมแล้วรู้สึกว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
กลิ่นไอ้นี่ไงกลิ่นสนิม
รสชาติมันเหมือนมันเหมือนโคลนใช่ไหมคะ
เหมือนสนิม
มันจะนิ่มเหมือนโคลน
กลิ่นเป็นกลิ่นสนิมอ๋อสนิมน่าจะมาจากกลิ่นท่อ
เออ
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้มาช่วงวันแรก
อืม
อืม
นะคะ
อืมไม่ใช่ ขึ้นมาก็กลิ่นอย่างนี้
อ๋อขึ้นมาก็กลิ่นอย่างนี้เลย
เออเออมันมัน
แล้ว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 จะมีแปลงนี้แปลงเดียวใช่ไหมคะที่เจาะเจอ
ใช่ไหม
มันเป็นแนวเนี้ยหกหกบ่อ
หกบ่อ
อ๋อแนวนี้หกบ่อเลยใช่ไหมคะ
เออหกบ่อเพราะว่ามันเป็นแนวเดียวกันเขาเจาะถึงหกครั้ง
แล้วสมมติว่าเจาะตรงนี้เจอไหมคะ
เขาก็สำรวจเข้าไปเส้นนี้นี่ ที่ไปอะนะ
อ๋อ อ๋อเขาสำรวจ
เออ
อ๋อเหมือนมาเหมือนเหมือนบ่อนี้เป็นบ่อแรกแล้วเราหันหน้าไปทางนี้ใช่ไหมคะ
เออ เออ เออแล้ว อันนี้คือหกนิ้ว
อืม
แล้วอันนู้นเขาทดให้มาเหลือสองนิ้ว แล้วก็จะเป็นน้ำพุขึ้น
อืม
แล้วบ่ออื่นมัน
อ๋อ
แล้ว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 นี้เจ้าของไร่จะมีส่วนได้ไหมคะ
ก็มีเรื่อยไป ไม่ได้มันเป็นน้ำทรัพยากร
อ่ามันเป็นมันเป็นน้ำทรัพยากรแต่นู่นนู่นนู่นอยากจะรู้ว่าเจ้าของไร่เนี่ยเจ้าของไร่อ้อยตรงเนี้ยจะมีส่วนได้ไห็มคะ
ของเออ เออ ก ต่อไปก็แล้วแต่เจ้าของเออ
ส่วนได้
ส่วนได้ด้วย คือว่าเขาจะผันให้ชาวไร่ได้ใช้ไปยังไงอย่างเงี้ย
มันจะต้องเป็น อืม
อ๋อ
เออ ไอ้นี่มันกรมทรัพย์เขาจะมาดูแล
แต่แต่แต่พื้นนี้พี่เขาแจ้งไว้แล้วเจ้าของที่เขาแจ้งว่ายกให้กับอันนี้ใช่แล้วใช่ไหมคะ
เออใช่ใช่เขาคือว่าเจ้าของที่เขาไม่ได้ยึดว่าต้องเป็นของเขาอ่ะเขาให้เหมือนว่า
อ๋อค่ะค่ะเขายกให้เป็น
รัฐบาลหรือกรมทรัพยากรจะมาดูแลตรงนี้จัดการเพื่อชาวบ้านที่นี่ได้ใช้
ค่ะ
เพราะจุดนี้มันเคยเป็นที่เขาเรียกว่า เอ่อทุ่งกุลาร้องไห้ของภาคกลาง
อ๋อค่ะค่ะ
มันแล้งแล้งมากเออจุดเนี้ย
ค่ะ
<laughs> เมื่อก่อนนี้เขาจะเรียกว่า
แต่ก็ไม่น่าเชื่อนะ
ทุ่งกุลาร้องไห้ของภาคกลาง
เนาะ อ่ะ ยายไม่เอาแก้วไปหรอกยายไม่ไปลองเลย
เออ ชิมแล้ว
แต่ถ้าขึ้นมันจะเป็นเรื่องเปลี่ยนสี
<chuckles> ก็คือ เปลี่ยนค่ะ มันจะออกสีเหลืองเป็นสนิม
อ๋อ ค่ะ อันนี้นะคะน้ำ น้ำที่ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวมังปอแก้วมังปอคุยมาก อันนี้นะคะน้ำที่ขึ้นมาทีแรกจะเป็นน้ำใสๆนะคะ รสชาติจะออกแบบซ่าซ่าเล็กน้อยนะคะ เหมือนน้ำโซดาที่เราเปิดทิ้งไว้ค้างคืนนะคะเพื่อน แต่ว่าก็มีกลิ่นสนิมนะคะ เป็นกลิ่นเหมือนแบบคาวของสนิมเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็พอเราถือไว้สักพักนึงนะคะ เพื่อนเพื่อนจะสังเกตอาจจะมองเห็นไม่ชัดนะคะ น้ำในแก้วที่ปอถือไว้นะคะ มันจะเปลี่ยนสีนะคะ เริ่มเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะยังไงก็เพื่อนๆก็ลองดูดีไหมคะ แต่รสชาติก็คือเหมือนน้ำโซดานะคะ น้ำโซดาที่เรา อ่าเปิดค้างคืนทิ้งไว้นะคะ มันจะกลิ่นออกแบบเฝื่อนๆซ่าๆเล็กน้อยนะคะ ตอนนี้น้ำเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะเพื่อนในแก้ว ก็คือพี่ๆเขาบอกมาว่าเราชิมแค่พอรู้รสได้เพียงเล็กน้อยนะคะ ไม่อนุญาตให้ชิมเยอะนะคะ เพราะมันไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะ คนในชุมชนแจ้งว่าบ่อนี้มีความกว้างอยู่หกนิ้วนะคะ เป็นบ่อต้นสายนะคะ แล้วก็จะมีการ ลดระดับการเจาะของท่อไปเรื่อยๆนะคะ บ่อนี้หกนิ้วนะคะ แล้วก็ไปบ่อนู้นจะเป็นขนาดสองนิ้วนะคะ เขาจะบีบให้เป็นเหมือนน้ำพุนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีการสำรวจเจาะไปอีกสี่บ่อนะคะ รวมทั้งหมดเป็นหกบ่อนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราลองไปสอบถามเจ้าหน้าที่ดูนะคะ เผื่อจะได้ ขอดูบรรจุภัณฑ์พี่ๆเขาได้นะคะ คนเยอะมากๆเลยนะคะ รถจอดแบบไกลมากเลย เห็นไหมคะ จะสังเกตได้ว่าบริเวณนี้นะคะ ถ้าไม่มีน้ำพุตรงนี้จะมีความแห้งแล้งมากๆนะคะ แต่ก็ยังปลูกพืชผล จำพวกอ้อยแล้วก็มันได้นะคะ อาศัยเป็นพืชน้ำฝนนะคะ น้ำบริเวณนี้นะคะ แถวๆนี้ เดี๋ยวเราไปดูน้ำในบ่อกันนะคะ ค่ะ สังเกตน้ำในบ่อนะคะ น้ำในบ่อจะเป็นเหมือนน้ำมันนะคะ เป็นคาวน้ำมัน เห็นไหมคะ จะเป็นเหมือนเหมือนเป็นคราบคราบน้ำมันนะคะ เวลาเราชิมเข้าไปมันจะมีกลิ่นของสนิมขึ้นจมูกเลยนะคะ อันนี้นะคะ ค่ะแล้วก็เดี๋ยวตาการแจกน้ำขวดนะคะ เขาจะแจกกันช่วงบ่ายนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไง เราค่อยมาอัปเดตกันอีกทีนะคะ นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวต่อไปเขาจะมีการสำรวจเป็นหกบ่อนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวแมงปอจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ